สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลป๋าโหมกวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะฮะ กับทีเด็ดบอลสี่คู่นะครับ วิเคราะห์บอลสี่คู่ ก่อนที่จะมาดู สี่ คู่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุป สี่ คู่เมื่อวานก่อนละกันว่าเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมไปดูกันเลยฮะ สำหรับเมื่อวานนะครับ ต้องบอกว่าเจ็บปวดรวดร้าวมากตัวที่ตายแต่ละตัวเนี่ยนะครับ คือถ้าไม่ซวยจริงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไงแล้วท่านผู้ชมนะ ตัวแรกนะครับโรนัลเจซีป่าให้สูงไปที่สามลูกควบ โรนัลเจซีแล้วก็อีกทีมนึงอ่ะทีมเย่าทีมเยือนอ่ะหกเจ็ดนัดหรือว่า สี่ห้า นัดล่าสุดเนี่ยสูงปี๊ดมาตลอดเลยนะครับ เสือกมาต่ำนัดนี้นะฮะ ตัวที่สองนะครับเอาบวกรองครึ่งลูก ครึ่งแรกเนี่ยนำแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับนะป๋าคิดว่าโอ้โหนิ่มๆแล้วนะครับนะเอาบวกนำ หนึ่งศูนย์ ฟอร์มดีกว่าอะไรดีกว่าเยอะสุดท้ายครึ่งหลังนะครับโดนแฟรงก์เฟิร์ตกดไป สามหนึ่ง ท่านผู้ชมโอ้โห กายาลี่นะครับเจอกับยูเวนตุสนะครับ ป๋าตั้งหงิดใจระหว่างบอลต่ำกับบอลรองนะฮะป๋าไม่กล้าไปบอลรองเลยไปบอลต่ำดูดิท่านผู้ชมสูงปี๊ดเลยนะฮะทที่จริงต่ำมาตลอดนะครับพอป๋าให้ต่ำปุ๊บแม่งสูงปี๊ดนะฮะ โอ้โหเจ็บปวดจริงๆแล้วก็แซมล็อกก็เป็นไปตามคาดแค่คู่เดียวนะครับอีกสามคู่ตายนะครับส่วนกลุ่ม วี พี ท่านผู้ชมต้องบอกว่าเจ็บปวดรวดร้าวคือกันนะฮะไม่รู้ว่าป๋าเนี่ยเป็นอะไรกับวันศุกร์ทุกวันศุกร์เนี่ยป๋าจะเป็นแบบนี้นะครับนะจันทร์ อังคาร พุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับทำกำไรตลอดถ้าไม่ทำกำไรก็ไม่ตายขนาดนี้นะครับนะอย่างน้อยเข้าห้าตายสี่อะไรเงี้ยเออมีนะฮะ แต่วันศุกร์เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุก ทุกวันศุกร์นะฮะก็ไม่รู้เป็นอะไรกับวันศุกร์เหมือนกันนะฮะซวยจริงๆนะครับซวยสุดๆนะฮะ โอ้โห ท้อแท้เหลือเกินวันศุกร์นะอ่ะโอเคท่านผู้ชม เอ่อใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ากลุ่มมาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม วี พี นะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับสำหรับป๋าเองเนี่ยป๋าไม่มีอะไรที่ต้องเสียแล้วนะครับป๋าโชว์ให้เห็นเลยว่าบอลเข้านะครับป๋าก็โชว์ว่าเข้าบอลตายป๋าก็โชว์ว่าว่าตายนะครับมีแต่ความจริงใจมีแต่ความเอ่อแฟร์ๆนะครับที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมนะครับอะไรที่มันผิดพลาดหรือว่ามันตายมันไม่ทำกำไรเนี่ยป๋าก็จะเก็บข้อผิดพลาดเนี่ยไป ปรับปรุงแก้ไขนะครับป๋าไม่แก้ตัวนะครับ อ่ะเข้าคือเข้าตายคือตายไม่แก้ตัวนะครับป๋ามีแต่เก็บความผิดพลาดไปแก้ไขเพื่อที่จะทำให้มันดีขึ้นในอนาคตนะฮะแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับป๋าก็บอกสมาชิกในกลุ่ม วี พี ไปแล้วว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยแก้มือแน่นอนอย่างน้อยเนี่ยนะครับสเต็ปในกลุ่ม วี พี เสาร์อาทิตย์สองวันเนี่ยต้องแตก สองถึงสาม ชุดนะครับต่ำๆสองชุดนะครับนะฟุกๆหน่อยก็ สามสี่ ชุดก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใครอยากลองนะครับใครอยากลองด้วยตัวเองก็เรียนเชิญได้เลยนะครับแอดไลน์ป๋ามาทักไลน์ป๋ามานะครับส่วนใครที่ ยังไม่มั่นใจนะครับยังดูฟอร์มอยู่ก็รอติดตามใน YouTube แล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับป๋ามาโชว์ทุกวันนะครับช่วงต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันอ่ะวันนี้ไปดูสี่ตัวสี่คู่กันเลยครับผม มาเริ่มที่คู่แรกตัวแรกนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับระหว่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมึนเช่นกลัดบัคนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งท่านผู้ชมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติข้อมูล head to head กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่าคู่นี้กลัดบัคนะครับเจอกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับเอาเป็นว่ากี่นัดดี ถ้าดูสี่นัดล่าสุดเนี่ยก็สูงทั้งสี่นัดเลยนะแต่ว่าเอาชัวร์ๆแค่สองนัดล่าสุดคือล่าสุดจริงๆเมื่อปีสองพันยี่สิบสามนะครับนะก็สูงนะครับทั้งสองนัดแล้วก็เป็นทางด้านเอ่อมึนเช่นกลัดบัคเนี่ยนะครับเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาทั้งสองนัดเลยนะครับสี่นัดล่าสุดเอ่อกลัดบัคชนะหรือเปล่าโอ้โหคือต้องบอกว่าสี่นัดที่เคยเจอกันตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองถึงปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยนะครับกลัดบัคเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาทั้งสี่นัดเลยท่านผู้ชมโหดจริงนะฮะ มาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับอย่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับก็ห้านัดล่าสุดชนะหนึ่งแพ้สี่นะครับกินเดิมพันสามเสียเดิมพันสองนะครับสูงเต็มเวลาสี่ห้านัดเลยท่านผู้ชมนะสูงเต็มเวลาดีนะครับทั้งห้านัดเลยนะฮะ ส่วนทีมผู้มาเยือนตัดบอลถ้วยออกไปบอลลีกออกไปให้เหลือแค่อ่าไม่ใช่ตัดบอลถ้วยบอลแชมเปี้ยนออกไปให้เหลือแค่บอลลีกนะฮะเออนะฮะ ในลีกห้านัดล่าสุดของกัดบักนะครับก็ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับกินเดิมพันหนึ่งยกหนึ่งเสียเดิมพันสามนะครับสูงสี่นัดต่ำหนึ่งนัดท่านผู้ชม เอ่อคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือบอลสกอร์สูงนะครับไม่รู้ว่าสัดส่วนบอลจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ อ่ะโอเคท่านผู้ชมมามาดูกันฮะ <coughs> อืมคือราคาตอนเนี้ย แฮนดิแคปนะครับจากราคาครึ่งลูกเนี่ยนะครับไหลลงไปเหลือราคาปอปอนะครับยกราคาปอปอให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยก็เปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับต้องบอกว่า สัดส่วนบอลแบบเนี้ยนะครับถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์เหมือนกันนะ เพราะว่าใน rate ราคาปอปอเนี่ยในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยจะอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามถึงสามลูกนะครับถ้าเลยสามลูกขึ้นไปเนี่ยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงแล้วนะครับสำหรับราคาครึ่งลูกหรือราคาปอปอในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันท่านผู้ชมคู่นี้เหมือนกันฮะ ใน rate ราคาปอปอนะครับสูงต่ำตอนเนี้ยอยู่ที่สามลูกควบทั้งๆที่ต่อครึ่งลูกนะแต่ราคาตกมาเหลือปอปอสูงต่ำก็ยังไม่ตกตามนะครับยังนิ่งอยู่แบบเนี้ยก็มีโอกาสมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันท่านผู้ชมบวกกับสถิติข้อมูลทั้งสองทีมนะครับก็น่าจะเป็นไปได้คู่นี้นะฮะ ฮอฟเฟนไฮม์นะครับเจอกับมึนเช่นกลัดบัคคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่ สามลูกควบสามลูกครึ่งจัดไปตัวแรกครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่สองตัวที่สองนะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ นะครับระหว่างคู่นี้เลยฮะคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณสามทุ่มตรงท่านผู้ชมอ่ะก่อนที่จะมาดูราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ข้อมูล head to head นิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชม เอาเป็นว่าคู่นี้นะฮะเคยเจอกันมานานมากแล้วแต่ล่าสุดจริงๆมีแค่นัดเดียวนะครับคือปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับเอาชนะคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับมาในสกอร์ สองศูนย์ นะฮะ แล้วก็มาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับอย่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับก็แพ้สามนะครับชนะสองกินเดิมพันสองเสียเดิมพันสามนะครับสูงสามต่ำสองนะครับนี่คือห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างเซาแธมป์ตันนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับกินเดิมพันสองเสียเดิมพันสามนะครับสูงสี่นัดแล้วก็ต่ำหนึ่งนัดนะฮะ เอ่อต้องบอกว่าคู่นี้นะครับมีผลจริงๆนะสำหรับเซาแธมป์ตันนะครับเพราะว่า อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยท่านผู้ชมมีคะแนนที่ไล่เลี่ยกันมากนะครับถ้าวันนี้เซาเก็บสามแต้มได้นะครับก็มีโอกาสขึ้นไปเป็นอันดับสามชั่วคราวเพื่อที่จะไต่เต้านะครับขึ้นพรีเมียร์ลีกนะครับดังนั้นเนี่ยน่าสนใจมากนะครับโอเคท่านผู้ชมไปดูราคากันหน่อยว่าเซาเนี่ยราคาจะต่อได้หรือเปล่านะว่าราคายังไงไปดูกันฮะ อ่ะโอเคครับราคาตอนนี้นะครับของเซาเนี่ยราคานอกเนี่ยมันเปิดมาสามราคาคือหนึ่งลูกลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งนะครับแต่ว่าราคาในเนี่ยตอนนี้มีแค่สองลูกคือหนึ่งลูกกับไหลขึ้นเป็นลูกควบลูกครึ่งท่านผู้ชมนะครับ คู่นี้นะฮะ สูงต่ำนะครับอยู่ที่ราคาสามลูกแฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งสูงต่ำสามลูกนั่นก็ถือว่าเป็นราคากลางๆไม่มากไม่น้อยนะครับมีโอกาสเป็นบอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำกินเดิมพันเท่ากันหมดเลยนะครับแต่ว่าองค์ประกอบเสริมของคู่นี้คือนะครับราคาจ่ายหนึ่งคูณสองท่านผู้ชมดูนะฮะเห็นไหม จ่ายไปในทิศทางเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น บอลต่อทีมเยือนที่ราคาน้ำไหลลงไปในทิศทางเดียวกันราคาเสมอนะครับไหลลงเอ่อไหลขึ้นนะพูดผิดนะน้ำสีแดงคือไหลขึ้นนะครับไหลขึ้นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ ราคาของ บอลรองเนี่ยก็ไหลขึ้นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแรงจูงใจที่ เซาเนี่ยนะครับถ้าเซาเก็บสามแต้มจากคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ได้เนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะครับมีโอกาสลุ้นมีโอกาสไต่เต้านะครับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยคู่นี้ก็มีหลายปัจจัยหลายองค์ประกอบนะครับ สำหรับป๋าเนี่ยป๋ามองว่าเซาเนี่ยมีโอกาสชนะแต่จะชนะขาดกินเดิมพันหรือเปล่าเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะดังนั้นคู่นี้นะครับป๋ามองว่า แนวโน้มของคู่เนี่ยโอกาสเนี่ยไหลขึ้นไปลูกครึ่งแน่นอนแต่ป๋าขออยู่ราคากลางๆแล้วกันอย่างน้อยชนะลูกหนึ่งก็เสียหูหนึ่งนะฮะหรือถ้าชนะ สองศูนย์ ก็กินเต็มน้ำน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมระหว่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับเจอกับเซานะครับป๋าให้ต่อเซาแธมป์ตันนะครับใน rate ราคาลูกควบลูกครึ่งจัดไปตัวที่สองครับผม มาถึงคู่ที่สามตัวที่สามนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างลูตัน ทาวน์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณสามทุ่มตรงท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดู rate ราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติข้อมูล head to head กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่าคู่นี้เคยเจอกันเมื่อก็นานแล้วนะ ล่าสุดจริงๆอ่ะมีแค่นัดเดียวนะครับก็คือปีสองพันยี่สิบสามนะครับเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะลูตัน ทาวน์มา สามหนึ่ง ท่านผู้ชมนะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับอย่างลูตัน ทาวน์นะครับก็ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งแพ้สามนะครับแต่อัตราการกินเดิมพันดีมากนะครับคือกินเดิมพันถึงสามนัดยกหนึ่งนัดแล้วก็เสียเดิมพันแค่นัดเดียวเองในผลงานห้านัดล่าสุดนะครับสำหรับลูตัน ทาวน์ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับห้านัดล่าสุดก็ถือว่าฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับเหมือเหมือมีอาจจะดีกว่าด้วยนิดนึงนะฮะคือเบรนท์ฟอร์ดนะครับเสมอทั้งหมด สามนัดนะฮะชนะหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดกินเดิมพันทั้งหมดสามนัดนะครับแล้วก็ยกหนึ่งนัดแล้วก็เสียเดิมพันหนึ่งนัดนะครับสูงสองนัดต่ำสามนัดนี่คือฟอร์ม ห้านัดล่าสุดของทีมผู้มาเยือนนะครับโอเคท่านผู้ชม คือคู่นี้เนี่ยนะครับก็ เคี่ยวทั้งคู่นะครับลูตัน ทาวน์ก็ต้องการสามแต้มนะครับเพื่อเอ่อมีแต้มไต่เต้าขึ้นมานะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็ยังอยู่ในช่วงของอันตรายนะครับอันดับสิบห้าก็ถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับอย่างน้อยเนี่ยมีแต้มหนึ่งหรือสามแต้มเนี่ยเพื่อที่ขยับขึ้นไปอีกเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นมากกว่านะครับอ่ะเคี่ยวทั้งคู่คู่นี้นะฮะ ที่จริงเนี่ยสำหรับป๋าเองเนี่ยนะครับสำหรับป๋าเองนะ คู่เนี่ยนะครับมันเปิดมาที่ราคาปอปอใช่ไหมราคานอกเนี่ยมันไหลไปครึ่งลูกแล้วนะครับแต่ว่าราคาในเนี่ยมันยังอยู่ในเรทราคาปอปอนะครับเอาป๋าว่าป๋าตีเป็นว่าครึ่งลูกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันไหลแน่นอนนะครับ ครึ่งลูกนะครับสูงต่ำสามลูกเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะคือหนึ่ง มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันสองนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะครับ คือ คู่เนี่ย สับสนมากๆท่านผู้ชมป๋าสับสนมากๆเลยนะคือ ตอนแรกเนี่ยนะครับราคาสูงมันสวยเนาะจะไปสูงแต่ไปดูสถิติบอลสกอร์สูงแล้วเนี่ย ไม่ work เลยนะฮะทั้งลูตัน ทาวน์แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับ นะไม่ work เลยสำหรับการเล่นบอลสกอร์สูงแต่ราคาดีราคาได้นะครับดังนั้นเนี่ยป๋ามามองอีกมุมหนึ่งคือมุมของบอลต่อถามว่าบอลต่อเนี่ย มีโอกาสกินเดิมพันไหม มันก็สูสีนะมันก็มองไม่ค่อยออกมีโอกาสจบเสมอสูงด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าป๋ารู้สึกตังหงิดตังหงิดแล้วก็ กับเทคนิคมันมีเส้นบางๆเนี่ยให้เล่นบอลต่อมันก็มีอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับแต่นะฮะแต่จุดที่ทำให้ป๋าลำบากใจคือจุดนี้ฮะราคาจ่ายหนึ่งคูณสองท่านผู้ชมดูดิ ราคาบอลต่อก็จ่ายไม่ละเอียดนะครับราคาเสมอก็จ่ายไม่ละเอียดราคาบอลรองก็จ่ายไม่ละเอียดเนี่ยนะฮะ หนักใจมากแต่ว่าป๋าเชื่อในเทคนิคของป๋าแล้วกันนะครับ ขอเชื่อในเซนส์ป๋าแล้วกันเชื่อในอีกรอบหนึ่งนะคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเบรนท์ฟอร์ดนะครับใน rate ราคาครึ่งลูกจัดไปตัวที่สามครับผม มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่สี่นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอาร์เซน่อลนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะฮะท่านผู้ชมก่อนที่จะมาดูราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติข้อมูล head to head ก่อนแล้วกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอ่อเอาเป็นว่า คู่นี้ก็เคยเจอกันหลายนัดติดต่อกันเหมือนกันแต่ว่าขอดูแค่สองนัดล่าสุดนะครับปีสองพันยี่สิบสามล่าสุดจริงๆเนาะก็เป็นทางด้านวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับที่บุกไปแพ้อาร์เซน่อลนะครับมาทั้งสองนัดเลยนะครับก็สลับกันกินเดิมพันคนละนัดนะฮะแล้วก็สูงทั้งสองนัดเลยนะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของวูล์ฟแฮมป์ตันเจ้าบ้านนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เสมอสองนะครับแพ้สองชนะหนึ่งกินเดิมพันสามนะครับแล้วก็เสียเดิมพันสองสูงสองอ่ะสูงสามต่ำสองนะครับนี่คือฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างอาร์เซน่อลนะครับ ตัดบอลถ้วยออกไปตัดบอล ยูฟ่าออกไปนะให้เหลือแค่บอลลีกเพียวๆนะครับ บอลลีกเพียวๆนะครับอาร์เซน่อลนะครับ ห้านัดล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแล้วก็กินเดิมพันสองเสียเดิมพันสามนะครับสูงสองต่ำสามเนี่ยอาร์เซน่อลเนี่ยนะครับเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์นะครับแต่ว่าอัตราการกินเดิมพันเนี่ยไม่ดีนะครับ เนี่ยดูดิท่านผู้ชมคะแนนห่างจากแมนซิตี้เนี่ยแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับแล้วก็คะแนนเท่ากับลิเวอร์นะครับดังนั้นเนี่ย อาร์นอนเนี่ยรู้สึกว่า มีหลายอย่างที่ต้องการชนะหนึ่งคือ ตบแพ้นะครับแพ้บาเยิร์นตกรอบ ยูฟ่า เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่ง สองนะครับ อยากจะมาลุ้นบอลถ้วยนะฮะก็เหมือนลิเวอร์เลยนะครับไปแพ้วิลล่า สองศูนย์ นะครับ นัดนี้เนี่ยนะครับถ้าแพ้อีกเนี่ยโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ก็เลื่อนลอยไปนะฮะทำดีมาตลอดมาตกมาตายก็ไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวไปดูราคาว่าคู่นี้ราคาจะยังไงนะฮะ โอ้โห ใช้คำว่าโอ้โหเลยท่านผู้ชม โอ้โหนะฮะ คือราคามัน มันไม่ใช่ราคาของบอลต่อนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปที่บอลรองจะกินเดิมพันดูดูอย่างเมื่อวานนะฮะราคาบอลต่อสวยๆบอลต่อยังตายเลยนะฮะ อ่ะมาพูดคุยกันนิดนึงคู่นี้นะท่านผู้ชมนะ ต่อครึ่งลูกนะครับสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามเนี่ยแล้วก็เป็นราคาสามลูกหล่นลงมาเหลือสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยมันเป็นสัดส่วนบอลต่ำกว่าเกณฑ์นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทีมใหญ่ๆเนี่ยนะครับต่อหนึ่งลูกเนี่ยนะครับหนึ่งลูกเนี่ยสูงต่ำต้องสามลูกขึ้นไปถึงบอลต่อจะกินเดิมพันแล้วก็ มีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับแต่ว่าคู่เนี้ยนะครับต่อลูกครึ่งนะครับ แต่ราคาสูงต่ำกับไหลลงเหลือสองลูกครึ่งควบสามแบบเนี้ยป๋ามองว่าบอลต่ออาจจะชนะนะแต่อาจจะชนะไม่ขาดนะครับดังนั้นคู่นี้นะป๋าขออนุญาตไปบอลรองแล้วกันนะครับใครชอบบอลต่อไปบอลต่อนะแต่สำหรับป๋าเนี่ยป๋าไปลองวูฟแฮมตันนะครับในเรทราคาลูกครึ่งจัดไปตัวที่สี่ครับเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดสี่ตัวท้ายคลิปวันนี้นะครับป๋าก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี ป๋านะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่จริงเนี่ยป๋าให้สองอย่างนะก็คือบอลเต็งเก้าตัวแล้วก็บอลสเต็ปสาม สามชุดนะครับแต่ว่าบอลเต็งเก้าตัวเนี่ยมันตายขนาดนี้แล้วบอลสเต็ปก็ไม่ต้องสืบท่านผู้ชมนะฮะเอ่ออย่างที่บอกนะครับป๋าเนี่ยชอบตายอย่างเงี้ยตายเละๆเทะๆแบบเนี้ยทุกวันศุกร์นะครับดังนั้นเนี่ยเสาร์อาทิตย์ป๋าแก้มือแน่นอนไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งนะครับหรือบอลสเต็ปลุ้นทำกำไรลุ้นทำเงินกันในวันเสาร์อาทิตย์นี้แน่นอนใครสนใจอยากเข้ามาลองดูว่าเป็นยังไงเนี่ยก็แอดไลน์ป๋ามาทักไลน์ป๋ามานะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆในการเข้ากลุ่มนะครับแต่แค่มีกติกาในการเข้ากลุ่มเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชมฝากไปด้วยแล้วกันโอเคนะฮะ มาสรุปทีเด็ดนะครับสี่ตัวท้ายคลิปวันนี้กันเลยวันนี้ขออนุญาตไม่พูดเปอร์เซ็นต์แล้วกันท่านผู้ชมเพราะว่าพูดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเจ็บตัวหนักเหลือเกินสาหัสเหลือเกินนะฮะ เปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดกินเดิมพันนะครับเปอร์เซ็นต์มากที่สุดตายดังนั้นไม่ขอพูดเปอร์เซ็นต์แล้วกันก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะครับท่านชอบก็ตามกันได้ไม่ชอบสวนได้เลยหรือถ้าท่านลังเลนะครับข้ามไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงต่อการลงทุนนะครับตัวแรกนะครับฮอฟเฟนไฮม์นะครับสูงสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับจากราคาเอยจากสถิติต่างๆเอยนะครับมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ ตัวที่สองนะครับเซาแธมป์ตันนะครับต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่นี้ป๋าก็ขอต่อราคากลางๆนะครับนะมีราคาหนึ่งลูกลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งนะครับขออยู่ที่ตรงกลางแล้วกันนะฮะ ตัวที่สามนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับต่อครึ่งลูกที่จริงเนี่ยคู่เนี่ยป๋าจะให้สูงนะแต่ว่าพอไปดูสถิติดูข้อมูลนะมันโอกาสที่เป็นบอลสูงน้อยน้อยน้อยมากนะครับน้อยมากดังนั้นเนี่ยขอไปบอลต่อแล้วกันที่สัดส่วนบอลนะครับในการต่อครึ่งลูกนะครับ ตัวที่สี่นะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ คู่เนี่ยอาจจะขัดใจหลายๆใครหลายๆคนนะครับแต่ว่าสำหรับป๋าเนี่ยป๋าขัดใจเหมือนกันนะครับในเรื่องของราคาถ้าอาร์นอนนะครับเปิดสูงต่ำมามากกว่าสามลูกขึ้นไปแล้วก็ราคาไม่ไหลตกเนี่ยนะครับราคาสูงต่ำไม่ไหลตกเนี่ยนะครับมีโอกาสจะ ยิงขาดจะกินเดิมพันแต่ว่าราคาแบบเนี้ยป๋าขอกัดฟันเชียร์บอลรองแล้วกันนะครับลองวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับลูกครึ่งท่านผู้ชมจัดไปครับนี่คือสี่ตัววันนี้นะครับก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนะอะไรที่ผิดพลาดนะครับบอลตายบอลไม่เข้าบอลผิดพลาดนะครับป๋าก็ต้องขอโทษด้วยและป๋าก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อให้ดีขึ้นในภายภาคหน้านะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนที่ชมแล้วก็ตัวป๋าเองนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ป๋าขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม